ไปแล้วเครื่องไปแล้วทำทำใหม่เลยจริง
ทำไมอีกแล้วเหรอ
ใหม่เลยไปแล้วถ้าถ้าไอ้น้ำมันดันออกเช็คน้ำมันไปแล้ว เปลี่ยนเครื่องเลย
เปลี่ยนอะไร
อ๋อมันพุ่งจากการวัดเนาะ
สองร้อยสิบใส่เลย
บัตรได้หรอเมน บัตรเจไงบัตรเลย
ก็อนุเวทใจงูเลยเกียร์ใจงู
เมื่อ
เดี๋ยวลองเช็คเลยเนาะดูได้จริงนะไอ้
อ๋อ เมื่อกี้มันอ้าอ้าอยู่เลยบ่
ถ้าปิดไอ้ที่
อืมบาทใจงูเลย
อะไรที่วัดน้ำมันไม่สนิทออกจริงนะ
สีมันอยู่เฉียงลงด้วยแต่ของผมมันดูขึ้นอย่างนี้อ่ะอันนี้มันโนตรัง
เออ เห็นรถเห็นรถพี่ก้อยอีกคันหนึ่งร้อยเก้าห้าเขาน่ะ รถรถร้อยเก้าห้าเขาเหมือนกัน
โบมันทำงานหนักเครื่องมันก็ปั่นปั่นหนักไปตาม แกนมันยัดไม่สุดครับ โอ้นี่เทอร์โบ สีโกสักแปดริ้ว อืม นี่ครับ มันเครื่องพุ่งแล้ว ว่าไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละรถติดโบ รถจากไม่มีโบแล้วไม่ติดโบ จากเครื่องดีๆอยู่ก็มันเป็นทำงานหนัก ทำงานหนักทีนี้เครื่องก็จะไปก่อน ไอ้เรื่องแรงมันก็แรงอยู่ ที่แรกก็ว่าจะติดเหมือนกันแหละเดี๋ยวลองรอดูก่อน ผลกระทบน่าจะเยอะกว่า ดูแลยากนะนี่ ถ้ามีจุดรั่วตามนี้ก็เรียบร้อยครับ จะเป็นท่อ ท่อเข้ากรอง เดี๋ยวต้องรอดูเทสดูว่าเครื่องมันหลวมหรือว่ามัน มันยังแน่นอยู่ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ